นี่หอดที่นี่
สามตัว เอาอาจารย์ให้อาจารย์เขียนก่อนฮึบ ชื่อ เอา 4 5 5 4 3แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็จะได้มาเป่าอีหยัง เป่าอีหยัง เป่าตุ่มตุ่มบนไหน
มันขึ้นไปตุ่มเขีย
ขึ้นในหัว
ในหัวนี่
เป่าเพื่องหายเลย มันต้องใส่วิซ่าในจักหน่อยหนึ่ง คนในหมู่บ้านนี่เหลือคนเป่าจะคนนี่
สองสองมันสองคนทนบอกเพียง
ไผคนหนึ่ง ไผคนหนึ่งที่เป่าเป็น ปัญญโล เราก็บ่ใครแนมเห็นหรอก
เราก็ตาบอดหรอก
เป่านี่มันต้องใส่หยังแหน่คำหมาก
นี่
เฮ้ย ใส่คำหมากคำพู แล้วก็จมกระถาเข้าไป
ก็สิจมตัว
ฮะจมบ่ต้องจมบ่ มีมันต้องมีคาถาเฉพาะใดเนาะนึกจะได้
แล้วเฮาสิมีหยังกับเพิ่น
โอ้มันมีคาถา มันต้องใส่คาถาเป่า บ่ มันต้องเรียนมาพอสมควรเด้จังซี่ เป่าได้เป่าอีหยังได้แน่นี่น้ำฮ้อนลวก ฮะ
พวกเขาว่าเป็นผี
เป็นผีเป็นหนองในขา น้ำร้อนลวก เพียงแต่ใส่คำหมากคำเดียวเป่าหาย หายเลย มันสิค่อยๆยุบบ่ มันสิค่อยๆยุบบ่
ค่อยๆยุบลง
ค่อยๆยุบลง
เป่าก็ค่อยยุบลง
อ๋อ
คันบ่กินของผิด แล้วกินของผิดบ่ผิดหรอกมันหรอก มือมาถึกอรดเอ้า
วิชาอาคมก่อน
เฮ้ยเปิดเป่าค่อยๆบ่
ฮะ ก่อนสิได้เป่ามันต้องจมคาถาก่อนแม่นบ่ อย่าลืมบอกเลขนำเด้อบอกเลขนำ
บ่ฝันเลย
ฮะ
บ่ฝันเลย
ฝันว่าป่ะ
ขึ้นว่าฝันว่าแขไล่บ่แอนอันนี้ปุ๊กจมูกเมื่อขึ้น พ่อเอ้ยเอ้ยใส่แหน่ใส่แหน่ตี
ฝันว่าหยังเกาะ
ฝันว่าแขยังวะ
แขอะไร จระเข้จระเข้อะไร
โอ้ยเอาห้องคิดว่าพ่อแอนปุ๊กมาแล้วจมูกเมื่อ
บ่ ไหลเลยแขแปลว่าหยังล่ะบัดนี้แปลเป็นเลขอีหยัง
กูนี่บ่มีผันมี ผันหรอกก็หลงโมโห
บ่ ฝันแล้วก็ลง
ชื่อ
นี่เดี๋ยวต้องใส่หยังแน่ต้อง ใส่นี่
ปูน
ใส่ปูนหน่อยนึง
เออ
แล้วก็หมาก
มาเข้าตัว
หมากครึ่งหนึงเปียงหนึงบ่
เออ
เป่าเพียงหายเลยนะครับ วิชานี่บ่มีไผ มีง่ายๆเด้อ
เอ้ย
เหลืออยู่ผู้เดียวในหมู่บ้านเหลืออยู่สองคนอีกคนหนึ่งก็
บ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่อันนี้อยู่โรงพยาบาล
แนมบ่ใครเห็นลุงตาทิพย์มาอีกคนหนึ่ง
ก็มาเอาเหล้าไหลไป
ฮะ
ไปโรงพยาบาลมาหันก็เอาเราไป
อยู่โรงพยาบาลต้องไปเป่าอยู่โรงพยาบาลเลยหมอให้เป่าอยู่บ่
กับ ให้เป่า
เขาลักเป่าเนาะหมอบ่ได้ไป
เออเขาหักบ่ให้ เราอมบ่ให้อมน้ำหมากเขาว่าให้เป่าลม
บ่ให้โอ้น้ำหมาก
เป่าลมบ่เป่าลมก็ได้
เป่าลมซื่อๆ ไปโรงพยาบาลไปขโมยเป่าของเขาอีก หมอบ่ได้ หมอสิบ่ด่าให้บ่
บ่หมอบ่ได้มาเด้
ฮะ
ลักเป่า
โอ
หมอมันอัน้หมอมันก็อัน
หมอบ่มา
ลอยลอยลอยเป่าเลยนะ
ลอยไปเป่าอยู่โรงพยาบาลเป่า โรงพยาบาลเขาก็ใส่แต่ยาของเขาเนาะ
เออ
เขาก็ขูดหมูเฮาเนื้อหมูเฮาแล้ว
ก็บ่ฮู้
อืม
บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังนะ
อ
มันืนี่ก็เอาไปโรงพยาบาลมันปวดหัวแห้ง
ม อืม
ไปโรงพยาบาลตรงสีขากับมันกับขึ้นขึ้นขึ้นบัดนี้
บ่
ขึ้นไปขึ้นมาก ยาขึ้น6 ทุ่ม
อืม
บอกอีท่องท่องมึงโทรเอามึงส่งมาเอากูไปตายอยู่บ้านเขาว่ามันปวดแห้ง
ปวดหัว
อืม
อาจารย์สูงเราเห็นที่เรา
ปวดที่ว่า มันบ่ได้อันใดนี่
อืม
ตั้งแต่ปีฉลองโบสถ์เบิ่งเปีย
บ่
มันก็เป็นในแอวในขาในแขนถอเศร้า
เขามาหลายแล้ว เขาต่อยอะไรยังเขามาเป่ากัน
อืม เป่าเฟื่องหายเลย
พระเจ้าสูงเราเจ้าเราตายแท้โยมตายแท้แล้ววะ
อืม บ่
ไปเป่าสามหมื่นเอง
ไปเป่าให้อาจารย์ประสงค์สามมือหายเลย
หายเลย
แล้วเป็นอีหยังอาจารย์
อาบัติ
อาวัด
แล้วเป็น
อยู่ในปากในดั้งเรา
โอ
อันนี้
้
เป่า ด้อนออกมา
เอาน้ำหมากเป่าเหล้าอยู่บ่
โอ้งูสวัสด งูสวัสดกับเป่าเพียงหายเลยเลย
แล้วมาสิ
อืม อืมใครเป็นงูสวัสดนะครับคุณผู้ชมเป่าหายเลย
เป็นน้ำหนาเราเลยเป็นน้ำยังน้ำยังเรา
บ่
นี่หมอ
นี่ เราบอกกันนั่นเดี๋ยวนี้
มันมาเป็น
มันแข่งเก่าบ้านยัง
เราบันเข่งนี่
บันเข่ง
นะ
อืม
เออน้องหงนะ
อืม อืม
มื้อนั้นแล้วก็เป่า
เป่าเพียงก็หายเลย
อืม
เพียงแต่ใส่
แล้วเป่าเท่าบันกุ้งตัวมันเงียนแต่ตัวนี้ล่ะ
ข้ามหมาก
อืม
ใส่ข้ามหมาก
มันมีแต่ตัวนี้ล่ะมันอัน
อืมใส่ข้ามหมาก
เนื้ออยู่
จมกระถาเข้าไปแน่
อืม
อ่ะ
พุ่น
เพียง
ตัวหัวเอาเขาเอาขึ้นรถบ่มีคนอยู่นี่
ใช้คำหมากนะครับคุณผู้ชม
เขาเราเป็นตัวยัง
ใครเป็นงูสวัสด์แล้วก็อีหยังอีกแน่โรคหยังแน่
หมดเป่าผีเป่าเหลือ
ตอนนั้นกันล่ะ
เป่าผีเป่าหนองเป่าน้ำร้อนลวก
อืม เออ
เป่าพองภูพองในโต้ในต้น
เป่าเล็กหน่อย
เป่าเด็กน้อยให้เศร้าไห้เด็กน้อยห้องไห้เป่าเพียง
เล็กหน่อยให้นั่นก็ไปเป่า เออ
บ่เศร้าไห้ผีบ่มาใกล้
อืม
มาไก่ดอก
อืม
อืม
ตั้งแต่ที่
ร้านเราผู้มีอียังนั่น
บ่
ให้ยศแหล่
ไห้จดสักไห้
ที่ก็
เรื่องเราหา
จดโตหยิกโตงอ
เราให้เรายังเลยแต่แม่อันนี้
เออ
เมียว่าผู้มีตายแล้วลูกไปตายลูกเอ้ยลูกเอ้ยไปต่อเลย
อืม ไห้มันไห้กัน
ไปเป่าสาม เพื่อ
เศร้าเลย
เท่าเลย
เป่าสามเถื่อเศร้าเลยเศร้าห้องไห้เลยเด็กน้อย
มาให้อีหลีได้หรออีกุ้ง
นะครับ
ไม่ให้นอนเนาะน้อยใหญ่เนาะ
อืม
อืมเด็กน้อยร้องไห้เป่าสามครั้งหาย
เอ้ย ให้ คืออีหยัง
ให้ยศแหล่แล้ว
ให้จังไดให้จัก
อืม
ก็ว่าคือสิมันเขาหยิกเขาหยุมมันนะ
เราจะนับถือทุกมือแล้ว
นี่ก็ต้อง
เออ
เกี่ยวไปนำจมกระถาไปนำเลย
จะมาถามนำดิ
จมกระถาไปนำ นะครับกระถา
นี่ล่ะขี้ขานี่ล่ะ
อ่ะ
นี่หอดขึ้นนี่
อืม อืม
ก็บนเป็น ก่อน
เสียง
หาย
หาย
หายแล้ว
ซ้ำนี่เอง
ทำนี่ที
ใช่
เป่าซ้ำนี่นะครับคุณผู้ชม
กับเวซ่าสองคำเนาะสามคำเนาะ
วิซ่า2 3 คำเป่าเพียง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  หายสบายลุกยางด้วยวันวัน
โอ้ย
ก่อนสิไป อย่าเพิ่งไป
อิหยัง
เขียนเลขลงดินให้แน่จัก2ตัว
โอ้ยเอาเขียนตัวหยัง
เอาเขียนเลขหยัง เขียนเลขบนนี้นี่เอาเขียนเบิ่งนี่นี่นี่เขียนลงเอาให้คนนั้นเขียน3ตัวให้ยายนี่เขียน2ตัวเอา ไผสิห้ามเว้าห้ามลอกเลียนกัน ห้ามลอกกันห้ามลอกกันนั่งลง
เขียนยาย
อันนี้เอาหยังเราไม่แหวน
นี่อะไรแค่นี้ได้ไง
มือนี่แล้วมือนี่แล้ว
ไม่ใช่แต่ก็คิดว่ามันจะออก
เดี๋ยวเอา3ตัวก่อนเอา3ตัวก่อน
สามตู้
อ่ะ 3 ตัว
ตัวไหนเนาะที่ออก
เอาอาจารย์ให้อาจารย์เขียนก่อนฮึบ ชื่อ เอา4 5 5 4 3ชม5 4 3เด้อ5 4 3เดี๋ยวมาทั้งพี่มาเทื่อนี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาปึ๊บหามรอเวียนกัน2 8พอเขาให้แค่2ตัวสิเอา 3ตัวบ่
เออ บ่เอาใส่
เอา2ตัวพอ
อืม
นี่2 8 2 8กับ5
อืม
4 3เดี๋ยวสิเขียนให้ชัดๆเลยมาเทื่อนี้นี่เพิ่นหายวันหนึ่งเด้อ5 4 3กับ2
28
8
เอาลบกันเบิ่งบัดนี้
อ่ะ
เอา
เอาไปซื้อกันเบิ้งบัดเทื่อนี้ไปซื้อกันเบิ้ง
กันเบิ่ง
งวดประจำวันที่
อันที่เท่า
16 สิงหาคมนี้เด้อ
เมื่อก่อน
งวดประจำวันที่16 สิงหาคมนี้เอาซ้ำนี่ละ
กูจับเขาไปใส่บน
อาจารย์เขียนเลขลงดินให้นะครับ5 4 3กับ28เด้อ FC เด้อเอาไปซื้อเบิ้งเอาไปซื้อเบิ้งงวดนี้ ลองดูลองดูลองดูนะครับมาเจออาจารย์ใหม่นะครับ ไผสีต้องการรักษาเป่าพวก ผีพวกน้ำร้อนลวกไฟใหม่ หรือว่าเป็นงูสวัสดนะครับกับมาได้นะครับมาเป่าได้เด้อนี่ทางนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวติดต่อมาทาง ผมได้เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้ข้างล่างอ่ะไปแค่นี้แหละอ่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมกัน
เขาอินมัน หน่อยแล้วแห้งในมือเรา
บ่
แล้วก็ยางเห็นแล้วแล้วจะบ่ได้ ไปเป่า
เป่า
เออ เป่า ก็เซาหมดแล้ว แล้วก็หยุด เรียนนี่เว้ย ตายแล้ว ลูกตายแล้ว แล้วว่าจั่ง
เป่าเพี้ยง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 หายเลยเซาเลย
เออ เออ
อ๋อ อ่ะ ติดต่อมานะครับ ใผอยากเป่า แต่ว่าอยู่พี้เด้อ อยู่อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่บ้านโนนแดง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์
เป่าผีก็ได้ เป่าไฟไหม้ก็ได้
บ่ อ๋อ ถามอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่หม่องไหน บ้านโนนแดง ตำบลยาง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ จดไว้ จดไว้ ครับผม
หมู่บ้านนี่เหรอ ว่าหมู่บ้านมัน
หมู่บ้านโนนแดง
เออ ครับ หมู่ 7 เลย
หมู่ 7 โอเค โอเค หมู่ 7 เอาเลข 7 ไปใส่ 258 บ่
เดี๋ยวไปอันนี้ตลาด
ครับ ครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่องยูทูบคนสุรินทร์ทีวีนะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆ เลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่องยูทูบคนสุรินทร์ทีวีครับผม ก็ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ที่กดครับผม